ร่องน้ำแดงน้ำเรือคือพรวิชิต สิงห์สวัยนาวา ซึ่ง ผมก็ได้แจ้งข้อมูลให้พี่น้องได้รับทราบแล้วว่าสองพระครูครับ
ออก
ออก มาแล้
มาแล้วจ้า
ว
มาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับมาดูที่ว่าร่องน้ำแดงพรวิชิตสิงห์สวายนาวาอยู่ร่องน้ำแดงเจอกับไอ้หนุ่มหน้ามนคนเสาให้สระบุรีในนามว่าจักรนารายณ์ครับดูที่ว่าจักรนารายณ์ร่องน้ำน้ำเงินจะเปิดหนีแบบระเบิดเถิดเทิงหรือไม่ในเมื่อพรวิชิตสิงห์สวายนาวาร่องน้ำแดงไล่บทไล่เบียดไล่ขยี้มาแล้วไล่ขยี้มาแล้วดูที่ว่าจักขยี้ได้ไม่ได้ในเมื่อจักรนารายณ์ร่องน้ำน้ำเงินผายแรงแซงหนีแล้ว
จากกระลายแสงหนีแล้วครับจากเรือสระบุรีเต่าให้เต่าเฮ้ยของสจจากแบบเลือกจากพ่อไว้บอกว่าเที่ยวนี้ไม่ธรรมดาเจอหลวงพ่อเจอหลวงพ่อพรวิชิตสิงห์สอยนาวาบอกว่าเที่ยวนี้ทำได้ไม่ได้บอกว่าจักสบายสบายแต่พายสเต็ปอย่างนี้จากนาราจากสระบุรีบอกสบายสบาย
สบายสบายสจวิจักรโพใบบอกว่าดึงยาว สาวกระชากไปเรื่อยๆไว้ปุ้ยเอ้ยไม่เป็นไรไว้หอนวิชิตสิงห์สวัยนาวาก็บอกว่าแบบนี้ไม่อาจจะสู้ได้แล้วนะจ๊ะจะบอกให
มันจะสู้ได้ยังไงในเมื่อจักรนารายณ์นะแชมป์มาหมาดๆเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาว่าแล้วจักรนารายณ์ก็หิ้วกระชากลากพรวิชิตสิงห์สวัยนาวาหนีเข้า
้
เจอใช่อ่ะ
เส้นชัย
ครับกรรมการไม่รอช้ายกธงน้ำเงินครับให้ จักรนารายณ์เป็นฝ่ายชนะ จักรนารายณ์เป็นฝ่ายชนะครับท่าน
ครับแล้วจักรนารายณ์กับพรวิชิตพักกินข้าวเลยนะครับ
ถูกต้องครับ
ตัวเรือ ใหม่แกะกล่องคือใช้เป็นปีแรกน้ำแรกที่ลงก็น่าจะเป็นเขื่อน